สวัสดีครับผมมาตามสัญญานะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมบอกเลยนะครับ วันนี้จะมาสอนปั๊มเลเวลนะครับผมทำสูตรไหนถึงจะขึ้นเร็วนะครับเลเวลนี่มันจะขึ้นทีละหมื่นหมื่นหนึ่งเลเวลหนึ่งหรือเปล่านะพี่ไม่แน่ใจนะพี่ก็ไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับผมแต่ขึ้นสดๆร้อนๆพี่ก็รับชุดนี้มาเลยนะครับผมก็พี่ก็ใช้สูตรไหนดีนะสูตร อี เอ็กซ์ พี คูณสองคูณสามนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ถ้าใครอยากรู้นะครับผมตั้งใจดูนะครับผมง่ายๆครับผมแต่เราต้องมีไอเทมชิ้นนี้นะครับผมก่อนอื่นเช็คของตัวเองก่อนนะครับผมว่าเลเวลเท่าไหร่นะครับผมนะตอนนี้คือพี่เพิ่งอ่าเจ็ดสิบหมาดๆเลยนะครับผมไม่ไม่ได้เล่นแบบเวอร์วังอลังการไม่เล่นทุกวันนะครับผมก็ทำคลิปให้น้องๆดูก็ว่างๆก็เล่นนะครับผมก็ชุดก็สวยนะครับผม level up เจ็ดสิบนะครับผมก็ได้เลยนะครับชุดนี้นะครับผมอ่าแต่ก่อนอื่นมันมีของใหม่อยู่ชิ้นหนึ่งนะครับผมเมฆนะครับผมของวูคองนะครับผมเป็นสกายวิงนะครับผมเออก็สวยเลยขี่เมฆนะครับผมตัวนี้นะครับผมบอกเลยดี แต่ทำยังไงดีล่ะเพชรหมดเนี่ยเพชรเหลือศูนย์นะครับผมไม่เป็นไรครับเรามีตัวช่วยนะครับผมเพราะว่าพี่จะเป็นคนที่เติมแบบรอบคอบนะครับผมแบบ คือจะว่าไงคือเติมแบบเก็บเพชรไว้เฉยๆนะแบบคับขันก็กดรับอย่างนี้นะครับผมนี่เลย ก็ถามว่าเติมตรงนี้นะครับผมถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะครับผมมันจะแบบได้วันละร้อยสามสิบห้าเพชรนะครับแล้วเติมเอาเงินที่ไหนไปเติมนะครับผมพี่ก็ใช้บัตร True Money แบบฟรีๆนะครับเติมเข้า True Money Wallet แล้วก็มาเติมเกมนั่นเองนะครับผมนี่เลยแล้วใครอยากได้บัตร True Money แบบฟรีๆไปเติมเกมแล้วขอแนะนำแอปแอปนี้เลยนะครับผมนี่เลยผมสำหรับคนที่อยากได้บัตร
นี่นะครับ
True Money ไปเติมเกมแบบฟรีๆนะครับผมพี่จะสอนหาบัตร True Money แบบฟรีๆเลยเขาแจกนะครับผมดูนะครับเติมได้จริงไหมนะครับผมต้องดูนะครับผมเดี๋ยวกดเลยตุ้ม สองพันหกร้อย นะครับผมเรียบร้อยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยครับขอแนะนำแอปนี้เลยนะครับผม Happy Dummy นะครับผมสำหรับคนที่สนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับผมเป็นเกมเก็บ coin มีหลากหลายเกมเช็คอินรับ coin นะครับ coin สามารถรับได้ทุกวันนะครับผมสามารถเชิญเพื่อนได้ coin อีกนะครับผมสะสม coin coin ตัวนี้นะครับผมนี่นี่ตรงนี้เลยสามารถแลกเป็นบัตร True Money ได้นะครับผมและสำหรับคนที่สนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับใครที่กดลิงก์พี่นะครับผมก็จะได้ coin เพิ่มไปเลย หนึ่งพัน coin เนี่ยเอาไว้ใช้แลกบัตร True Money นะครับผมมาเดี๋ยวมาดูกดเข้าไปตรงนี้เพื่อแลกนะครับผมแล้วมันจะเด้งเข้าไปตรงนี้ กดเข้าไปตรงสีม่วงนะครับแล้วก็เลือกเลยถ้ามี coin ถึงหน้าแล้วก็คัดลอกเลขบัตรมา แล้วก็เติมเกมเลยนะครับผมได้แบบฟรีๆเลยสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลย แล้วไปโหลดกันก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมอย่าลืมกดเข้าไปโหลดกันสำหรับสายฟรีนะครับที่อยากมีเพชรนะครับผมถามว่าเพชรทำไมหมดอ่ะพี่เพชรพี่มีตั้งสี่ห้าพันนะครับผมมันไม่ได้หมดนะครับพี่ไปซื้อของในร้านค้าความมืดหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นท่าอัญเชิญดาบจากไฮเปอร์บุ๊กนะครับผมหรือจะเป็นหินปืนอัพเวลนะครับในนั้นซื้อแบบเละเทะเลยโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าปั๊มยังไงให้เลเวลสูงนี้ครับผมก็เล่นโหมดไหน ก่อนอื่นนะเข้ามาเช็คตรงนี้ก่อนนะพี่ขอเช็คก่อนมันไม่มีนะตรงนี้มันไม่มีนะก็คือบัตร อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับผมซึ่งเราต้องหาบัตรก่อนเลยขั้นแรกนะครับผมเออต้องหาบัตร อี เอ็กซ์ พี คูณสองก่อนเลยนะครับผมเออหาไม่เจอนะตรงนี้ไม่มีนะที่พี่ที่จริงพี่คิดว่าตรงนี้จะมีนะไม่มีนะครับผมเออ อ่าแล้วตรงไหนมีตรงไหนมีตรงไหนมีก็คือร้านค้านะครับผม Lucky Royale นั่นเองไปที่ Diamond Royale นะครับผมกดเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนมีไหมอ่าปืนไม่มีนะครับผมน่าจะมีใน Diamond Royale นะครับผมสำหรับคนที่มีบัตรนะครับผมก็สามารถสุ่มนะครับผมเพื่อรับนี่ อี พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะแบบพื้นๆเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือคูณแค่หนึ่งเท่านะครับผมเออก็คือแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือบวกเข้าไปอีกนะครับผมอ่าตัวนี้นะได้สามวันนะครับผมแต่สำหรับคนที่อยากได้โหดๆกว่านี้นะครับผมให้ไปที่หินแปลงร่างนะครับหรืออ่าตู้อีโวนะครับจะมี คูณสองเท่านะครับผมหลังจากจบแมตช์นะครับผมตัวนี้เลยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือเราต้องมีไอเทมสองชิ้นนี้นะครับผมมา อ่าก็คือถ้าถ้าได้ไปอ่ะมันจะใช้เลยนะครับผมใช้เลยในที่นี้คืออะไรใช้เลยในที่นี้คือมันจะเปิดใช้ให้เลยนะครับผมใน อ่าโกโรโยไม่มีนะครับผมโอเคมีที่ตู้อีโวกับ Diamond Royale นะครับผมอ่าพอเรามีแล้วนะครับผมก็เข้าไปเช็คนะว่ามันกดใช้หรือยังนะครับผมอ่ามันน่าจะใช้อันที่สูงที่สุดนะครับผมนี่ พี่เพิ่งได้มานะครับผมบัตร อี พี คูณสองโหดูเงินดิเงินห้าสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดวันนะครับผมดูดิ อี พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสิบสามวันนะครับผมมันก็เด้งพี่ก็ใช้อยู่เพิ่งเจ็ดสิบมันหมาดเลยนะครับเพิ่งรับชุดเมื่อกี้วันนี้ตอนเย็นนี่แหละเออไม่เมื่อวานตอนเย็นนะครับผมก็คือกิจกรรมเริ่มนะครับผมมาแล้วต้องเล่นโหมดไหนนะได้ทุกโหมดนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขอแนะนำให้เล่นโหมด rank นั่นเองนะครับผมมันจะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหมอ่าบวกเงินด้วยนะครับบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ถามว่าต้องเล่นแบบไหนหรอเล่นเป็นทีมก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยเพื่อนสร้าง damage นะครับผมได้ติด top สิบนะครับผมหรือ ใครไม่อยากเล่น rank ก็เล่นโหมดอื่นไปได้นะครับผมแต่พี่ขอแนะนำว่า rank ดีสุดนะครับผมก็ว่าเป็นการช่วยเหลือสำรวจเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับทุกทุกอย่างเลยนะครับผมก็คือสำรวจช่วยเหลือทำอะไรอ่าทำทำ damage ใส่ศัตรูอะไรเงี้ย คือทุกอย่างนะครับผมก็คือเกี่ยวกับสมรภูมินะครับผมก็คือประมาณนั้นเลยนะก็คือแต้ม rank ก็ประมาณนั้นแหละ อ่าก็อย่าลืมไปเช็คกันนะครับทำสูตรพี่นะครับผมก็ไปหาบัตรคูณสองไอเทมคูณสองนะใน Diamond Royale นะครับผมกับอ่าตู้อีโวนะครับสองบัตรนี้จะอยู่ในนี้นะครับผมก็เปิดใช้เลยก็นี่ได้ชุดตามนี้เลยนะเวลเจ็ดสิบก็ได้เลยแต่เกิดได้เวลห้าสิบก็จะได้แค่บอร์ดนะครับผมเออก็เล่นไปครับแป๊บๆนะครับมันก็ได้นะครับผมวันสองวันก็ขึ้นนะครับผมแป๊บเดียวใครเล่นเก่งๆก็แบบเออขึ้นค่าเยอะอะไรเงี้ยก็ได้ไปเลยนะครับผมเออเพชรพี่ก็หมดไปเยอะเลยกับไอ้ไอ้ท่าทางนี้นะครับผมหรือใครเวลร้อยนะครับเก้าเก้านะเก้าสิบนะครับผมเอาไปเลยนะก็คือรถจิ๊บสีทองนะครับผมคือ บอกเลยว่าโคตรโหดบอกเลยรถจิ๊บสีทองนะ อ่า ประมาณนี้เลย ส่วน skin ปืนตัวนี้นะครับผมกล่อง skin ปืนยังไม่มา มาวันที่ สิบเอ็ด นะครับ รออีกนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวพี่จัดการให้นะ บอกเลยมีหลายปืนมาก มี หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่ากล่องอ่ะ เออ ที่เราจะได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะ โอเค มาลุยกันดีกว่าเนี่ย อย่าลืมนะครับผมมารับตรงนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือเอาไปเอาบัตร diamond บัตรตั๋วมาสุ่มฟรีนะครับสำหรับสายฟรีนะ ส่วนตรงนี้ใครมีเพชรก็เอามาสุ่มนะครับผมก็คือจะได้บัตร อี พี คูณสองคูณสามตรงนี้แหละ ก็เอามาเล่นในโหมด rank นะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็ ฝากไว้ด้วยนะสำหรับคนที่อยากได้ชุดนี้นะครับ ต้องเลเวลเจ็ดสิบเท่านั้นนะครับผมใครไม่เจ็ดสิบไม่ได้นะครับ เท่เลยนะบอกเลยนะเท่อายกตัวอย่างนะพี่เปิดให้ดูนะครับผมดู ข้อมูลเข้าไปนะครับผมเอามันจะขึ้นแต้มให้ไหมนะเดี๋ยวภาพรวมนะครับผมสังหารไปแค่ห้าคนนะครับโหมดจัดอันดับใช่ไหมอ่าห้าคน damage พันหกนะครับผมมันก็เล่นยากเนาะก็คือ มันแดงสองดาวแล้วมันก็แบบเออพี่ก็แบบหลบๆซ่อนๆพี่ก็เล่นไม่เก่งหรอกตรงๆเลยอ่ะเออแต่ก็ห้าตัวก็ก็ก็พอได้ไป <laughs> เออก็มันก็ชุบกันแล้วชุบอีกชุบยิงชุบยิงชุบนะครับผมเออก็ประมาณนี้แหละก็ลองเช็คดูนะครับผมจะหลังจากจบแมตช์ถ้าเกิดเรามีบัตรไอเทมคูณสองนะมันจะทำให้เราได้แต้มเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมบอกเลยนะดีดีอันนี้ดีนะครับผมโอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมและสำหรับคนที่หาเพชรเติมเกมแบบฟรีครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างครับเป็นแอปนะครับผมเก็บ coin ทุกวันเช็คอินทุกวันเชิญเพื่อนนะครับผมก็จะได้ coin ไปแลกบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเลยโอเคเดี๋ยวเรามาหมุนสุ่มเล่นๆกันนะครับอยากได้ ชิ้นส่วนความทรงจำนั่นเอง เรียบร้อยได้จริงๆด้วยตุ้ม แปดสิบเรียงเลยนะ ต่อไปอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยไหนดูที่เอาสองอันนี้ออกนะครับผมแล้วก็ไปกันต่อเลยนี่นี่อยากได้หมวกกันน็อกว่ะอันนี้คือชุดอะไรเอามาย้อมแมวทำไมเอาจริงเอามาย้อมเพื่ออะไร ดูดิ เกลือกืนมันก็เกลือตลอดนะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมต่อไปนี่ลงของเกลืออีกแน่นอนนี่เรียบร้อยเห็นปะ เกลือเกลือจริงๆนะครับผมช่างหัวมัน โอเคประมาณนี้เลยและสำหรับคนที่ เติมนะครับผมช่วงนี้นะสมมติคนที่แบบอยากเติมจริงนะก็คือแบบไม่อยากเติมไม่เป็นไรนะก็มีกระเป๋ารับสีแดงนะก็คือกระเป๋าตัวนี้ถามว่าพี่ทำไมยังไม่เอานะครับพี่จะรอดูที่เผื่อมันมี top กิจกรรม top up อีกเติมทีเดียวอ่ะมันได้ทีละชิ้นถ้าเกิดมันมาพร้อมกันแล้วก็เติมทีเดียวได้หลายอันไปเลยใช่ไหมเออมันเสียเวลาตรงนั้นนะครับผมโอเคเหลืออยู่เพชรอยู่ประมาณแค่ร้อยแปดนะครับผมถามว่าพี่เพชรโคตรน้อยเลยพี่เออเฮ้ยสำหรับคนที่ดูพี่มานะเว้ยคือแบบเพชรพี่เยอะนะแต่พี่คือมาถลุงกับไอ้ร้านเนี้ย <laughs> เออแบบเละเลยอ่ะก็คือซื้อกระจายอ่ะเออดูดิเออซื้อแบบซื้อเละอ่ะซื้อจนเพชรหมดนะครับผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มาครับกดรับทุกวันวันร้อยสามสิบห้าเพชรนะครับผม อ่า ง่ายๆเลยนะครับผมซื้อไปซื้อไปถามว่าซื้อทำไมครับพี่ก็ซื้อเก็บไปอย่างนั้นแหละบางทีแบบเออแบบบางทีเบื่อบางทีก็เบื่อนะบางทีก็คิดว่าจะขายดีนี่อยู่เหมือนกันนะแต่ก็จะปั้นให้มันสูงๆก่อนนะครับผมเออ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมดู อ่านี่นี่นี่เห็นปะเห็นปะ เห็นปะเห็นปะดูดีดูดีดูดี เอาเรื่องอยู่นะดูดิเห็นปะตึงปะ ก็ค่อยๆอัพไปไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับผมเล่นไม่เก่งก็เอ้ยก็พอตัวนี่คุยซะแต่พี่เล่นไม่เก่งจริงอ่ะแต่ประมาณนี้นะครับผมก็อัพไปเรื่อยเดี๋ยวก็มันก็เต็มเต็มแล้วก็มีท่าทางนะครับไม่คิดมากอะไรมากมายปืนบวก ability นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยเนาะโอเคสำหรับพวกกล่อง skin ปืนนะครับผมเริ่มวันที่สิบเอ็ดใช่ไหมก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมบอกเลยเดี๋ยวพี่จะทำคลิปให้นะว่ามีปืนอะไรมั่งแตกแขนงไปอีกโอ้โหบอกเลยเยอะแยะมากมายนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่หาเงินเติมเพชรแบบฟรีๆนะลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอย่าลืมไปโหลดกันนะครับเก็บ coin ทุกวันเช็คอินทุกวัน รับบัตร TrueMoney ไปเติมเกมแบบฟรีๆครับโอเคฝากด้วยนะครับผมเจอคลิปต่อไปอย่าลืมไปปั๊มเลเวลกันละครับผม